วันนี้เราจะมาทำ แชมพูมะกรูดดอกอัญชันและก็ว่านหางจระเข้นะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้ง สระ ทั้งหมัก ทั้งนวดครบในตัวเดียว เป็นสูตรสมุนไพรแท้ๆ 100% ไม่มีอย่างอื่นเจือปน แล้วพอจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งคือแบบธรรมชาติ 100% และอีกส่วนหนึ่ง ผสม แชมพูให้เกิดฟองอะค่ะ เดี๋ยวเรามาลง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ยาสระผม หรือจะใช้หมักก็ได้นะคะ ส่วนผสมก็มี ว่านหางจระเข้ มะกรูดและก็ดอกอัญชันค่ะ มะกรูดเราแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือเอาเฉพาะ เปลือก อีกครึ่งหนึ่งก็ ใช้ทั้งลูกค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็นำไปต้ม ส่วนว่านหางจระเข้เราก็ปอกเอาเฉพาะที่ใสๆด้านในนะคะ เอาไปต้มรวมกัน แล้วก็ ขยี้ขยี้ขยี้เอาเฉพาะของเหลวนะคะ กากไม่เอาค่ะ กากเอาไว้ขัดผิวเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ ส่วนมะกรูดที่เราเอาแต่ผิวแต่เปลือกก็ ที่เหลือก็เอาไปทำน้ำยาล้างจานได้ ทุกอย่างไม่ทิ้งนะคะ มะกรูดอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่พรเก็บไว้หลายวันและพอดีติดภารกิจไปอบรม ก็เพิ่งจะได้กลับมา ก็ยังติดค้างเรื่อง ทำยาสระผมแบบ ปลอดสารพิษค่ะไม่ใส่สารเคมีใดๆเลย ส่วนคนที่ติดเรื่องฟองก็สามารถเอาไปผสม ยาสระผมที่ท่านเคยใช้อยู่แล้วหรือยาสระผมเด็กก็ได้ เดี๋ยวขั้นตอนพรจะทำให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ มะกรูดนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะคะครึ่งหนึ่งคือ ใช้ทั้งลูก อีกครึ่งหนึ่งเอาเฉพาะ เปลือกเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ ทั้งหมดแบบใช้น้ำแบบเนี้ย ผมเราจะเกิดรังแคได้เนาะ ก็เอาแค่ ครึ่งเดียว นี่นะคะเราเอาส่วนผสมทั้งหมดใส่ในน้ำเพื่อจะเอามาต้ม เราใช้เวลาต้มประมาณ 20-30 นาทีนะคะ น้ำกะพอท่วมนิดหน่อย ของพรนี้ประมาณ ลิตรครึ่ง นี้ส่วนประกอบคือ เปลือกมะกรูด10 ลูกแล้วก็ เนื้อมะกรูด10 ลูก ดอกอัญชัน1 กำมือแล้วก็ ว่านหางจระเข้ ก็ประมาณ น่าจะประมาณ400 กรัม เพราะว่าแกะเอาแต่อันนี้มันเนาะ จริงๆมันก็เยอะอยู่แต่ว่า เราปอกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเจลใสๆข้างในอะค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มเลย ใช้เวลาต้ม 20-30 นาทีแล้วแต่ใครเปิดไฟแรงมากแรงน้อยอะค่ะ ต้มจนเขาเปื่อยอะ เสร็จแล้วก็วางไว้ให้เย็นแล้วก็มากรอง ใช้ปั่นค่ะใช้เครื่องปั่นเอา ปั่นแล้วก็ เอาแต่น้ำเขา อย่าลืมปิดฝาเขาด้วยนะคะเวลาต้มไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่น หรือน้ำมันหอมระเหยจาก มะกรูดเขาจะออกมาข้างนอก อีกอย่างทำให้น้ำเนี่ย แห้งไว มะกรูดไม่ทันได้เปื่อย ถ้าเราปิดไว้แบบเนี้ย เขาจะได้เปื่อยเร็วเราก็ได้ประหยัดแก๊สประหยัดเวลา น้ำมันหอมระเหยเราก็ได้อยู่ครบ เดี๋ยวเราต้มไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะแล้วค่อยมาปิดแก๊สกัน ตอนนี้บอกตรงว่าในครัวนี้หอมมาก ครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ 25 นาทีตอนนี้ มะกรูดก็สุกนิ่มดี เดี๋ยวปิดแก๊สแล้วรอให้เย็นคงจะใช้เวลานานแหละ4 ชั่วโมงไม่แน่ใจว่ามันจะเย็นหรือเปล่า ถึงจะเอาไปปั่นได้เพราะไม่งั้นมันจะร้อนเกินเดี๋ยวเครื่องจะพัง จริงๆตัวเนี้ยพอนะปั่นจนละเอียดแล้ว หากไม่ต้องกรองก็ใช้ได้แต่ว่าก็กรองสักนิดนึง มัน เข้มข้นมาก ต้องรอให้มันค่อยๆหยดลงไป เพราะว่าจะทำฝากเขาด้วยถ้าพรใช้เองนี่พรก็ไม่ได้กรองหรอก เพราะปั่นละเอียดแล้ว บอกนะคะหอมมาก หอมน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งหมัก และก็สระในตัวเดียวกัน ช่วยบำรุง รากผมให้แข็งแรงหนังศีรษะสะอาด เหมาะสำหรับคนที่เป็น ภูมิแพ้พวก เขาเรียกอะไรอะ ภูมิแพ้สารเคมีอะค่ะเพราะอันนี้ไม่มีสารเคมีเจือปน แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งเนี้ย พรจะใส่ N80 ตัวที่เป็นหัวเชื้อของยาสระผมลงไปเพื่อให้มันเกิดฟอง ไอตัวเนี้ยใช้บ่อย ก็ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นเพราะในสาร N8000 หรือตัว 80 เนี่ย มัน มียาที่ช่วยรักษาช่วยยืดอายุอยู่แล้ว ก็สามารถใส่ไว้ในห้องน้ำได้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำลองใช้ดูนะคะดีมากๆผมขาดผมร่วงผมแตกปลาย ผมไม่เขาเรียกอะไรอะ รากผมไม่แข็งแรงอะทำให้หลุดร่วงง่าย ใช้ตัวนี้เพราะว่าดอกอัญชันนี้ช่วยได้เยอะ ไหนจะน้ำมันหอมระเหยจาก ผิวมะกรูดอีกเพราะว่าเนื้อมะกรูดเราใส่แค่10 ลูกอีก10 ลูกเราเอาเฉพาะเปลือกเขา ลองทำใช้กันดูนะคะประหยัดเงินปลอดภัยไร้สารเคมีเจือปนใดๆค่ะ ทำเองใช้เองปลอดภัยประหยัด อันนี้คือ น้ำที่เราต้มทั้งหมดนะคะ ที่ใส่ ดอกอัญชัน มะกรูดทั้งผิวทั้งน้ำสองส่วน รวมถึงว่านหางจระเข้นี้ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มันยังมีเหลืออยู่ในนี้อีกนิดนึง เนี่ยค่ะเหลืออีกนิดนึงแล้วพรว่า จะแบ่งเป็นสองส่วน เอามา ทำแบบ สมุนไพร 100% ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง ให้แบบมีฟอง เพราะว่า บางครั้งเราก็ติดฟองเนาะ ครึ่งนี้คือไว้หมัก แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้สระ ส่วนที่เป็นสมุนไพร 100% ตัวนี้เดี๋ยวจะกรองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเก็บไว้ได้นานประมาณ6 เดือนเพราะเราต้ม สะอาดทุกขั้นตอนไม่มีเสีย แต่เพื่อความชัวร์เก็บได้นานจริงๆก็เดี๋ยวต้องใส่ตู้เย็นไว้ เพราะนี้เป็นเนื้อสมุนไพร 100% ไม่มีอย่างอื่นเลย มีแค่น้ำที่เอามาต้ม นอกนั้นก็เป็น มะกรูด เป็นดอกอัญชันและก็ว่านหางจระเข้ที่เราแกะเอาเฉพาะ ส่วนที่เป็นเจลใสๆเขาค่ะเอามาต้มแล้วก็นี้เอาไว้ปั่น เดี๋ยวจะกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวส่วนที่พรเหลือไว้ครึ่งหนึ่งพรก็จะใส่ N8000 ลงไปนะคะ ประมาณ2 ช้อน ต่อน้ำครึ่งลิตร ประมาณนี้ เพราะว่าไอ ใส่ตัวเนี้ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราต้องการฟองเราก็ใส่ไม่ต้องการฟองเราก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นเอง จริงๆคือมันสระได้แล้วไม่จำเป็นต้องใส่ฟองแต่ว่าพอนะอยากให้มันเป็นฟอง ก็จะทำให้เพื่อนด้วย โอ้โหเหนียวมากเลยอะ หนักมือไปหรือเปล่าล่ะเนี่ย เข้มข้นมากใช้นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะ สีสวยไหมเอ่ย นี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สองตัวนี้คือ เป็น เนื้อสมุนไพรล้วนๆค่ะ ปลอดสารเคมี 100% แต่จะไม่มีฟองนะคะ ต้องใช้สระได้หมักได้อะไรได้แค่มันไม่มีฟองต่างกันแค่นั้นเอง แล้ว อันนี้พอแยกทำให้มีฟอง แบบเนี้ยมันจะสะดวกในการที่เรา เวลาจะไปไหนอะ อย่างพรไปอบรมอย่างเงี้ย2 วัน ก็พอดีเลยเนี่ย 2-3 วันใช้ได้อยู่ ไม่ต้องพกขวดใหญ่ไปให้มันพารุงพรัง เนี่ยคนชอบทำเก็บไว้อย่างเงี้ยมันจะใช้ สะดวกอยากจะใช้ตอนไหนก็ได้ใช้ ที่สำคัญคือเรา ได้ประหยัดได้ใช้ของดีมีประโยชน์ อยากให้ทุกคนได้ลองทำลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าหน้านี้ มะกรูดเยอะแยะ หน้าฝนต่อให้เราไม่มีสวนเองไม่มีต้นเองเราก็ ไปแบ่งปันไปซื้อตลาดก็ได้ มะกรูดออกเยอะ ราคาก็จะ ถูกต่างจากหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ยมะกรูดจะออกเยอะมาก ลองทำดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเบ้นมาบอกแล้วกัน ติดขัดตรงไหนเดี๋ยวพรจะแนะนำให้เป็นรายบุคคลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊พรด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ